สวัสดีครับ กับผมอภิสิทธิ์นาทมทอง จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงออนอุมานครธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็จะมาบรรยายเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับโรงเรียนของพวกเรานะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรค่ะ
ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ตามพวกเรามาทางนี้เลยครับ ครับ โรงเรียนโพธิ์ศรีสะอาดวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลกุดจิก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง จัดการศึกษา สาม ระดับคือ ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ให้บริการทางการศึกษาได้แก่ หมู่ที่ หก หมู่ที่ เก้า หมู่ที่ สิบสี่ และบ้านโนนสว่าง หมู่ที่ เจ็ด มีมีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ สาม งาน สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวแดงครับ
โรงเรียนโพธิ์ศรีสะอาดวิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน ครูสายผู้สอน สิบแปด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ช่างครุภัณฑ์ หนึ่ง คน ผู้บริหารของโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการโกสุวิทย์แสงรุจี การศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิต รองผู้อำนวยการท่านรองณรงค์ศักดิ์หลวงพล การศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิต โรงเรียนโพธิ์ศรีสะอาด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า คน
การบริหารงานในโรงเรียน เน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรและชุมชน มีแผนงานที่ชัดเจน มีการนิเทศติดตามงานต่างๆ การนำเทคนิคที่ทันสมัยนำมาใช้ในการสอน การวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล นำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน เพื่อกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนในแต่ละปีการศึกษา
โรงเรียนโพธิ์ศรีสะอาดวิทยา คณะครูบุคลากรในโรงเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ผู้เรียนเป็นหัวใจหลักในการจัดการศึกษา จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียน ประกันโอกาสในการศึกษาต่อ ประกันความปลอดภัยของนักเรียน ประกันด้านงานวิชาการทุกระดับชั้น โรงเรียนและชุมชนร่วมมือกันในการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ นำข้อมูลที่ได้จากการนิเทศติดตามมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา จัดทำโครงการต่างๆ รองรับ ในแต่ละปีการศึกษา กำหนดกรอบเป้าหมาย ระยะเวลาที่ชัดเจน ผู้บริหารควบคุมดูแลให้คำปรึกษา สนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านวิชาการ นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ให้สมกับความมุ่งหวังของชุมชนและโรงเรียน ผู้เรียนมีความรักในชุมชนตนเอง เห็นคุณค่าของการศึกษา
เห็นได้ว่าโรงเรียนและชุมชนมีการปรึกษาหารือ มุ่งเน้นระบบการประกันคุณภาพภายในทั้งผู้เรียนและครูผู้สอนตามเป้าหมายที่วางไว้
จากการประกันคุณภาพของการศึกษาแล้วนั้น โรงเรียนของพวกเรายังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อติดตามผู้เรียน เพื่อรับทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีค่ะ
ผลจากการจัดการศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย จากการเข้าร่วมประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับศูนย์เครือข่าย ระดับเขตพื้นที่ และเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่ เป็นประจำต่อเนื่องในทุกปี อาทิเช่น
ด้านโรงเรียน โรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น ระดับจังหวัด โรงเรียนในโครงการ To be Number One รอบชิงชนะเลิศระดับจังหวัด เหรียญทองโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ด้านนักเรียน เหรียญทองระดับภาค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การถนอมอาหาร เหรียญทองระดับภาค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง เหรียญเงินระดับภาค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การวาดภาพระบายสี รางวัลนักเรียนดีศรีหนองบัว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของจังหวัดหนองบัวลำภู และรางวัลต่างๆ อีกมากมายในด้านวิชาการ
ด้านกีฬา โรงเรียนของพวกเรามีการจัดตั้งชมรมต่างๆ เช่น ชมรมกระบี่กระบอง ได้รับเชิญร่วมงานพิธีเปิดงานสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุกปี
ด้านกีฬา นักเรียนยังได้รับรางวัลจากหลายหน่วยงานที่เข้าร่วม อาทิเช่น ชนะเลิศการเดาะฟุตบอลระดับจังหวัด รุ่นอายุ สิบหก ปี และ สิบแปด ปี ชนะเลิศเดาะตะกร้อ ชนะเลิศอันเดอร์วอลเลย์บอล ชนะเลิศวอลเลย์บอลระดับศูนย์เครือข่าย และระดับจังหวัด
กิจกรรมโครงการ โรงเรียนของพวกเราได้รับการยกย่องและชมเชยจากหน่วยงานต้นสังกัด ในกิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ กิจกรรมการปลูกพืชผักในโรงเรียน กิจกรรมโรงเรียนสีเขียว ซึ่งเป็นกิจกรรมโครงการที่ได้ฝึกให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริงค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา ดังสโลแกนของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนคุณภาพเพื่อนักเรียน โรงเรียนของพวกเรา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนทั้งสี่หมู่บ้าน พร้อมที่จะร่วมกันพัฒนาโรงเรียน ผู้เรียนให้มีความเจริญก้าวหน้า มีประสิทธิภาพ มีความพร้อมในการให้การศึกษาอย่างเต็มที่
หนูรักโรงเรียนโพธิ์ศรีสะอาดวิทยา หนูรักคุณครูด้วยค่ะ
ผมภูมิใจมากที่ได้มาเรียนโรงเรียนโพธิ์ศรีสะอาดวิทยา
หนูดีใจมากค่ะที่หนูได้มาเรียนที่โรงเรียนโพธิ์ศรีสะอาดวิทยาค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ทางโรงเรียนก็ฉันเป็นผู้ปกครองก็ภูมิใจเพราะว่าเพิ่นพัฒนาเพิ่มเติมอีหยังหลายอย่างสิ่งใดบ่ดีเพิ่นก็ปรับปรุงขึ้นมันดีกว่าเก่าล่ะค่ะฉันก็ดีใจอยู่ขอบคุณค่ะ
ปัญญาวุฒิกะเลเตเต ทิโนวเทนะมามิหัง
ชุมชนมีความสุข นักเรียนและครูมีความสุข โรงเรียนก็น่าเรียนครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลของโรงเรียนโพธิศาสตร์วิทยาที่พวกเราได้นำเสนอในครั้งนี้
คงจะได้รับรู้เกี่ยวกับนโยบายของพวกเรา และความรู้เกี่ยวกับของโรงเรียนของพวกเรามากแล้วนะคะ
ครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่สาที่อยากติชมหรือมีข้อเสนอแนะใดๆนะครับ ก็สามารถติชมได้ที่เว็บไซต์ของทางโรงเรียนพวกเราครับ ข้างล่างนี้ฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้
ศรีสะอาดวิทยาสง่าองอาจ
สวัสดีครับ
มุ่งสร้างชาติสร้างเด็กไทยให้เป็นสี คุณธรรมสร้างสรรค์สามัคคี ผู้นำมีความรู้ผู้คุณธรรม